เราทำมาจากโกโก้ใช่ไหมครับคุณต้น
ใช่ค่ะทำมาจากเมล็ดโกโก้เต็ม
เราทำมาจากเมล็ดโกโก้แต่เรามาทำชา
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ชาโกโก้เนี่ยครับในตลาดมีจำหน่ายเยอะไหมครับ
ถ้าเป็นชาที่ทำมาจากเมล็ดโกโก้เต็มเมล็ดตอนนี้ไม่มีค่ะ
แล้ว
คิดว่าจุดแข็งของคุณคืออะไรครับ
เรามีความชำนาญอ้นอยู่กับโกโก้มาเจ็ดปีอ้นรู้ขั้นตอนการปลูกเก็บเกี่ยวแปรรูปเพื่อให้ได้สิ่งที่ดีที่สุดเราเอามาทำชาไม่เหมือนกับเอาไปทำช็อกโกแลตหรือทำ butter ส่งลูกค้าการทำชาก็มีเทคนิคเฉพาะ
แต่จริงๆในในใจอะชอบกำลังพยายามจะดูว่ามันมีชาอย่างนี้ไหมแล้วมันเป็นของคนไทยก็อยากจะให้มันมันไปได้เรื่อยๆ เสนอก่อนแล้วกันครับหนึ่งล้านบาทผมขอ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก่อนแล้วกันครับ
แค่คิดว่ามันก็อยู่ในธุรกิจที่เราถนัดนะในเรื่องของเครื่องดื่มอะไรอย่างเงี้ยครับก็คิดว่าจะเสนอ ที่หนึ่งล้านบาทขอ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วกัน
ตอนนี้บริษัทก็ยังไม่ได้มี มียอดขายอะไรปีนี้อาจจะยังไม่แน่ใจเลยตอนนี้ครับก็ก็เสนอหนึ่งล้านบาท ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับครับผม
ชื่นชมแล้วก็ปกติไม่ไม่ทานกาแฟชอบทานโกโก้ก็สนใจในการที่จะลงทุนด้วยค่ะ อยู่ที่หนึ่งล้านบาทแต่ขอที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
masita สูตรใหม่ เข้มคูณสองใครๆก็อยากกิน อร่อยเข้มสุดในรุ่น